สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ หรือนับจากนี้ไป สามสิบ วันข้างหน้า คือตกอยู่ในสภาวะที่ กำลังฉุดดึงใจตัวเองขึ้นมานะคะ คือคุณพยายามมองหาแรงบันดาลใจ เพื่อที่คุณจะได้กลับมามีกำลังใจในการต่อสู้อีกครั้ง คือในช่วงที่ผ่านมานะคะ พบว่า คุณไม่มีอารมณ์ ที่อยากจะหยิบจับหรือทำอะไรเลย คือคุณจะมีอาการแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่มีพลังใจ คือคุณอยากจะนอนขดตัวอยู่ในห้องคนเดียวมากกว่าที่จะไปทำอย่างอื่น ประมาณว่าไม่มีความอยากนะคะ แบบเหมือนคนที่ไม่มีแรงขับเคลื่อนจากภายใน ทั้งๆที่งานของคุณก็ค่อนข้างเยอะ และบางงานกว่าคุณจะทำจนเสร็จได้ บอกได้เลยว่าต้องใช้กำลังใจเยอะมาก อันนี้คือพูดรวมๆทั้งงานทางโลกและก็งานทางธรรมเลยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วคุณยังอยากที่จะประสบความสำเร็จในอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาไว้หรือเปล่า คำตอบคือ คุณก็อยากที่จะประสบความสำเร็จนั่นแหละ ดังนั้นนะคะ วันนี้เมื่อคุณเริ่มฉุกคิดได้ คุณก็พบว่าใจของคุณทนไม่ไหวแล้วกับอาการแบบนี้ คือต้องบอกก่อนว่าอันที่จริงคุณไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะคะ คือคุณไม่ชอบความรู้สึกที่เหมือนขาดความมั่นคงในจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตั้งสติได้แล้ว คุณจึงเริ่มค่อยๆเยียวยาตนเอง ให้กำลังใจตนเอง และฉุดดึงตัวเองขึ้นมา เพื่อที่คุณจะได้กลับไปทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังอีกครั้งนะคะ ซึ่งมันก็ได้ผล นะ เพราะว่าในเร็วๆนี้คุณจะกลับมาเข้มแข็ง มีพลัง และมีแรงบันดาลใจเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าแล้วเพราะอะไรทำไมถึงได้ผล คำตอบก็คือ คุณจะมีสิ่งที่ไว้คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นปกติอยู่แล้ว นะคะ ที่แบบไว้คอยเตือนคอยดึงสตินะคะ ซึ่งอาจจะเป็นพระ เป็นเทพ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่คุณให้ความสำคัญมากๆนะคะ ขึ้นมาคู่กันสองใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ไว้คอยยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณ นะคะ น่าจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อะไรทำนองนั้นมากกว่า รวมถึงคำสอนของพระ หรือการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือการปฏิบัติก็ได้นะคะ ที่ดึงใจของคุณกลับมาจากตรงนี้ นะคะ หน้าไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆ และบ่งบอกว่าในยามที่คุณต้องการกำลังใจจากใครสักคน คุณก็มักจะนึกถึงหรือระลึกถึงแต่สิ่งที่เป็นกุศลมากกว่าอกุศล นะคะ คือเวลาที่คุณรู้สึกหมดไฟ รู้สึกหมดใจ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง คุณก็จะไม่ไปทำอะไรที่มันแบบตกต่ำให้โทษ คืออย่างมากคุณก็แค่นอนขดตัวร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียวแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรไปตำหนิหรือกล่าวโทษตนเอง หรือรู้สึกแย่ที่บางครั้งบางคราว คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้บ้าง นะคะ คือถ้าดูจากไพ่ใบนี้จะพบว่า สาเหตุที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาคุณลุยงานหนักมาก คุณใช้ร่างกายเยอะมาก จนแทบจะหมดแรงในทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งดีแค่ไหนแล้วที่คุณยังสู้ยังอดทนอยู่ได้ คุณทำเต็มที่แล้วนะคะ และก็ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แถมยังไม่ออกนอกลู่นอกทางไปทำในสิ่งที่ผิดอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกแย่นะคะ คุณควรชื่นชมตนเองมากกว่า นะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าแปลตามหน้าไพ่ก็ตรงตัวเลย คือประมาณหลังวันลอยกระทงในเดือนหน้า คุณจะกลับมาเข้มแข็ง มีพลังใจเหมือนเดิมนะคะ และจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงความมั่นคงจากภายใน ซึ่งจะส่งผลให้คุณมีกำลังใจลุยงานได้อีกยาวๆเลยค่ะ และถ้าหากคุณจะต้องกลับมาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้อีก ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของอารมณ์มนุษย์ค่ะ และที่สำคัญคือ คุณมีที่พึ่ง นะคะ ที่ไว้คอยดึงสติของคุณอยู่แล้ว ซึ่งก็แปลว่า คุณมีวิธีจัดการกับอารมณ์และจิตใจด้านลบของคุณอยู่แล้ว คุณเอาอยู่ นะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้หลังวันลอยกระทง คำทำนายทั้งหมดนี้ ก็เป็นของคุณเช่นกันนะคะ และสำหรับเรื่องการปฏิบัติ ท่านใดที่ห่างหายไปนาน เร็วๆนี้คุณก็จะกลับมาตั้งใจปฏิบัติเหมือนเดิม และแม้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีบททดสอบมากมาย แต่คุณก็จะไม่เปลี่ยนใจ ไม่หนีหายไปไหน ยังคงเดินหน้านะคะ ปฏิบัติต่อไป พร้อมๆกับพยายามปล่อยวางอดีต ไม่ยึดติดกับเรื่องราวใดๆ ซึ่งก็ปรากฏว่าจะมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ เหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่ชาวราศีเมถุนได้คือไพ่ใบนี้นะคะ ท่านแนะนำว่าขอให้คุณกลับไปยังจุดเริ่มต้นอีกครั้ง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ปล่อยวางภาระต่างๆ หรือทำให้ชีวิตมีความเรียบง่ายขึ้นกว่าเดิม คือที่ผ่านมาพบว่าคุณทำงานหนักและผูกมัดตัวเองกับกิจกรรมทางสังคมมากเกินไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณวางภาระทั้งหมดลง แล้วเริ่มต้นวางแผนตารางชีวิตใหม่ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าสิ่งใดบ้างที่จำเป็นที่จะต้องลงมือทำจริงๆ รวมถึงขอให้คุณจัดตารางการพักผ่อนลงไปในนั้นด้วยนะคะ และนอกจากนี้มีความหมายเพิ่มเติมว่าหากคุณกำลังติดขัดกับสถานการณ์ใด หรือไม่สามารถหาทางออกจากปัญหาใดๆได้ ขอให้คุณพึงรู้ไว้นะคะว่าสถานการณ์ต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดี และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ไพ่พระพิฆเนศใบนี้จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ และมีแรงกระตุ้นที่ดีในการดำเนินชีวิตนะคะดังนั้นขอให้คุณมั่นใจและลงมือทำตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ และไพ่พระพิฆเนศใบนี้อาจหมายถึง การเดินทางหรือท่องเที่ยวด้วยค่ะ นะคะ หน้าไพ่ทั้งสี่ใบนี้นะคะ ก็เป็นคำแนะนำจากเหล่าคุรุครูบาอาจารย์ของคุณเช่นกันนะคะ พวกท่านแนะนำว่า ให้คุณหาเวลาผ่อนคลายจิตใจบ้าง เช่นฟังเพลงบรรเลงเบาๆหรืออาจจะผ่อนคลายด้วยการอยู่กับต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเด็ก คือการที่คุณจะจัดสรรตารางชีวิตใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น พวกท่านอยากให้คุณได้พักฟื้นสภาพจิตใจ ให้กลับมาอยู่ในสภาวะที่มั่นคงก่อน เพื่อที่เวลาที่คุณโดนกระทบจากปัจจัยภายนอก หรือจากคำพูดของใครๆคุณจะได้ไม่รู้สึกกระเทือนใจง่าย อ่อนแอง่าย คือพวกท่านไม่อยากให้คุณต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้งหลายๆหน เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก นะคะ ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้หรือนับจากนี้ไป สามสิบ วันข้างหน้า บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวราศีเมถุนนะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่ขี้โรค จัดเป็นไพ่อกุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากอกุศลกรรม ส่งผลให้เจ็บป่วยง่าย และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในช่วงนี้นะคะ ใบแรกค่ะ ขาดความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจ ใบที่สองค่ะ หวาดกลัวต่ออุปสรรคที่อาจจะไม่มีอยู่จริง ใบที่สามค่ะ ความสามารถพิเศษที่มี ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้งานนะคะ เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้ เคยเบียดเบียนสัตว์ เป็นผู้เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนหิน หรือท่อนไม้หรือศาสตรา โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิดและด้วยความเต็มใจนะคะ สงเคราะห์ผู้เจ็บป่วยอนาถา ผู้พิการ เอ็นดูสงเคราะห์สัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง และทั่วๆไป รวมถึงรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งอย่างเคร่งครัด นอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ทุกอย่างที่กล่าวมา ทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจและแรงศรัทธาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการคิดการพิจารณา ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ และที่สำคัญคือเป็นการคิดที่ไม่ได้มีอารมณ์โกรธ อารมณ์แค้นเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการเดินทางใกล้ไกล และหมายถึงผู้หญิงนะ ส่วนสภาวะอารมณ์ของเขาก็ปกตินะคะ ไพ่ใบนี้มีชื่อว่าว่างเปล่า ซึ่งว่างเปล่าก็แปลว่าไม่มีนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้มีชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งความหมายก็ตรงตัวเลย คือสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นผู้หญิง สรุปเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ณ เวลานี้นะคะ ส่วนใหญ่พวกเขายังไม่อโหสิกรรมให้กับคุณนะคะ และยังคงตามติด ไปไหนมาไหนกับคุณเกือบทุกช่วงเวลา ซึ่งทั้งนี้ก็ไม่ได้ตามติดด้วยอารมณ์ที่แบบโกรธแค้นมาก แต่ประมาณว่าสร้างภาระให้กับคุณ หรือขัดขวางคุณในบางเรื่องมากกว่า สรุปคือส่วนใหญ่พวกเขายังไม่อโหสิกรรม และลักษณะคือกำลังพิจารณาพฤติกรรมของคุณอยู่ ว่าเหมาะสมแก่วาระที่จะให้อภัยได้แล้วหรือยังนะคะ และคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่เสี่ยงทายณปัจจุบัน ก็คือเป็นคำทำนายระหว่างคุณกับเจ้ากรรมนายเวรที่ตามติดณปัจจุบันเท่านั้น เอาเป็นว่าขอให้คุณหมั่นทำหมั่นชดใช้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าพวกเขาได้เห็นว่าคุณสำนึกผิดและปรับปรุงตัวแล้ว พวกเขาก็จะให้อภัยแก่คุณเองนะคะ ค่อยๆทำค่ะ วันละห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำมาก ไม่ต้องสวดนานนั่งนาน ทำเท่าที่กำลังใจไหว แต่ในระหว่างสวดหรือภาวนา ขอให้พยายามมีสติมีสมาธิ เพื่อผลลัพธ์ที่ได้จะได้ออกมาดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศสำหรับชาวราศีเมถุน ขอให้ทุกๆท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ทำงานด้วยใจที่เป็นสุขและสวดมนต์ด้วยใจที่สงบสุข คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ